ครับคุณผู้ชมครับเราเริ่มต้นเช้านี้ครับด้วยบรรยากาศแห่งความรักความโรแมนติกนะครับเราทั้งสองคนนี่ใส่เสื้อสีชมพูพอดีนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับไปดูพิธีแต่งงานเก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ตกันเรียกว่าวิวาห์บาบ๋านะครับก็เป็นประเพณีที่สืบทอดมานานหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับปีนี้จัดงานขึ้นนะครับเป็นครั้งที่แปดแล้วนะครับก็มีคู่รักทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินี่ก็เข้าร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะภูเก็ตก็เป็นจังหวัดที่สวยงามนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับเดี๋ยวนี้พาไปดูกันนะครับบรรยากาศนะครับเกิดจากความร่วมมือกันของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับเทศบาลนครภูเก็ตสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคีเครือข่ายด้านการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตนะครับจัดงานวิวาห์บาบ๋าภูเก็ตสุดปลายฟ้าอันดามันครั้งที่แปดชื่องานนี้ก็โรแมนติกแล้วนะครับเขาบอกว่างานในครั้งนี้ตอกย้ำภาพลักษณ์เมืองภูเก็ตเป็นเสมือนจุดหมายปลายทางของความโรแมนติกก็เหมาะสำหรับคู่รักนะครับที่จะมาจัดพิธีแต่งงานหรือบางคนอาจจะแต่งงานจากที่อื่นมาฮันนีมูนกันที่จังหวัดภูเก็ตก็ได้นะครับเป็นการเฉลิมฉลองโอกาสแห่งความรักนะครับเพราะว่าภูเก็ตเองโอ้โหสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับทะเลสวยงามอาหารอร่อยผู้คนก็น่ารักด้วยนะครับอย่างปีนี้คุณพัฒดลครับมีการแต่งงานกันเนี่ยหกคู่เขาบอกเลยนะครับว่าคู่ที่เป็นไฮไลท์เลยปีนี้ก็คือไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนนะครับเป็นทางรองพ่อเมืองนะครับคู่นี้เองนะครับก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณขจรเกียรติรักพานิชมณีนะครับก็เข้าร่วมงานในปีนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มีคู่แต่งงานคนไทยสองคู่มีชาวไทเปสามคู่นะครับก็มีแขกเข้าร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวครับ
ครับ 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 ครับโดยสำหรับคำว่าบาบานะครับหลายคนสงสัยแปลว่าอะไรนะครับก็หมายถึงคนที่เป็นลูกผสมเกิดจากพ่อแม่ที่เป็นคนจีนกับคนมลายูนะครับส่วนพิธีวิวาห์บาบ๋าก็จะเป็นการจำลองการจดทะเบียนแบบชาวจีนโบราณก็จะมีเจ้าบ่าวเนี่ยแหละครับเดินทางไปยังบ้านเจ้าสาวไปรับตัวเจ้าสาวจากภายในบ้านก่อนที่จะประกอบพิธีไหว้เทวดาและก็รับพรแบบนี้นะครับต่อด้วยการทำพิธียกน้ำชาให้กับญาติของตนเองจากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนไปตามถนนกลางนะครับก็เป็นย่านเมืองเก่าแก่ของภูเก็ตไปยังพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวระยะประมาณหนึ่งกิโลเมตรตลอดเส้นทางก็จะได้รับความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่รอมาชมขบวนแห่นะครับก็เป็นการสัมผัสกับธรรมเนียมโบราณที่เกิดขึ้นในตัวเมืองของภูเก็ตครับ
ครับเห็นบรรยากาศแล้วก็เต็มไปด้วยความรักนะครับอบอุ่นนะครับบรรยากาศนี้สวยงามนะครับก็เป็นเอกลักษณ์จริงๆเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานของทางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ ครับ กลับไปภูเก็ตก็อย่านึกถึงแค่หาดป่าตองนะครับเพราะว่าตัวของวิถีชีวิตจริงๆนี่อย่าลืมเข้าไปตัวเมืองบริเวณถนนกลางนี่เราจะเห็นนะอาคารบ้านช่องนะครับตึกก็ยังดูโบราณเป็นธรรมเนียมสมัยก่อนรวมถึงประเพณีดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ ตึกสวยนะครับชิโนโปรตุกีสนะครับ
อ่าครับ